สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องเกษตรรวมมิตรช่องวิถีชีวิตของคนเลี้ยงงัว และการเกษตรทุกชนิดครับ มื้อนี้ก็สิพามาหา เด็กๆสองตัวนี่ครับ นี่ครับ ยังไม่นั่งนั่นไม่นั่งนั่น หึ
แมงมุม
ยังเกาะ
แมงบงครับ
เว้ย อีเมจุได้ตัวนั้น นี่ครับกำลังแต่งตัวไปโรงเรียน น้องช๊อปเปอร์กับน้องไอรินครับ ไม่เผ็ดมันเผ็ดเป็นมัน ไม่เผ็ดเย็บแบบนี้เดี๋ยวย่านครับบอก
มันบ่เป็นตาย้าน
รายงานตัวก่อนไปโรงเรียนก่อน ไอรินรายงานก่อน ชื่อวางไหน
น้องไอริน
สวัสดีก่อน ชื่อน้องหยัง
น้องไอรินค่ะ
อันนี้น้องหยังนี่สวัสดีก่อน
น้องช๊อปเปอร์ครับ
เรียนอยู่โรงเรียน
เทพปัญญาครับ
คุณครูชื่อ
Teacher นกครับ
ฮะ
Teacher นก
ทีละคนทีละคนน้องอลินคุณครูชื่อวางไหน
Teacher นกค่ะ
ฮะ
Teacher นก
Teacher น็อต นั่นบ่ อีหยังก่อ teacher หยังก่อ
Teacher นก
Teacher นุช
Teacher
ของช๊อปเปอร์ชื่อวางไหน
Teacher นุกครับ
ฮะ
Teacher นุกครับ
Teacher นุ
นุก
นุช
Teacher นุกครับ
Teacher เดียวกันบ่ ฮะ
เดียวกันครับ
Teacher เดียวกันบ่กับของไอริน
เดียวกัน แต่ว่าไอริน เว้าบ่ชัดซื่อ
ฮะ
ไอรินเว้าบ่ชัด
ไอรินว่าบ่ชัด วันหยังมื้อนี่
ศุกร์ครับ
ฮะ
ศุกร์ครับ
แม่นอยู่บ่
แม่นครับ
วันศุกร์คือวันพฤหัส
วันศุกร์ครับ วันพฤหัสครับ ช๊อปเปอร์ ช๊อปเปอร์
กินไปข้าว
กินแล้วครับ
ฮะ
กินแล้วครับ
กินกับหยัง
ปลากรอบครับ
ปลากรอบ
ปลาหวานกรอบ
ปลาหวานกรอบ
ครับ
น้องช๊อปเปอร์ครับพี่น้อง น้องช๊อปเปอร์กับน้องไอริน หรือน้องอึ้ง น้องอึ้งกับน้อง ออดเอียดครับน้องแหล่ครับ
<laughs>
น้องอึ้งกับน้องออดเอียดครับนี่ น้องแหล่ชื่อเพิ่นครับทั้งแหล่ทั้งชื่อแหล่ พ่อเป็นลูกครึ่งครับพ่อเพิ่นเป็นลูกครึ่ง พ่อเป็นคนเลโก ครับผม มีเสียงรบกวนได้ด้วยครับพี่น้อง เสียงเพิ่นพระเทศน์อยู่ข้างวัด ขออภัยหลายๆ ครับผม คลิปนี้บ่มีหยังหลาย คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ